อืม ไม่มีอะไรกินเลยวันนี้
อืมหาของกินในถังขยะอีก
เอาเฮ้ยถ่ายแล้วกันนะ
เออถ่ายไปเลย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
<laughs> สวัสดีครับ
โอ้ เปล่าเปล่านี่
วันนี้มาขายถังขยะใช่ไหมอ่ะ
มันจะมาขายถังขยะมันมีมันมีสวนอยู่สวนหนึ่ง
อ่าโอเค
สิบสองไร่หนึ่งงานเจ็ดสิบสี่ตารางวา
ก็เห็นมีตั้งหลายสวนเนี่ย
เอ้ยอันนี้ยังไม่เท่านี้
อ๋อ
ความงามของเจ้าความงามของหล่อนน่ะเอ
เอ
อ
อยังไง
เนี่ยเนี่ยติดถนนลาดยางเลยเฮ้ยไม่ติดเท่าไหร่เว้ยเป็นถนนซอยลงมาประมาณสักสามสิบเมตรเนี่ย
อ่าแต่ตรงนู้นเป็นถนนลาดยางใช่ไหมอ่ามีเสาไฟนะพร้อม
อ่า นั่นน่ะนั่นน่ะ
โอเค
มีไฟสองทางเลยนะ
อ่ามีไฟลายทางด้วย
อ่า แปลงเนี้ยมันอยู่ที่ อำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรี
อ้าว
อ่า
เกินก่อนตอนแรกคุณผู้ชมจะได้รู้ยังไงรายละเอียดมีอะไรบ้างข้อดีแบบเออจะได้ว่าจะเปิดชมต่อหรือเปล่าแปลงนี้มันใช่เปล่า
อ่ะข้อดีเลยเนี่ย ชุมชนข้างในเยอะแยะเลยนะ
อ่า
ลงจากถนนสี่เลนเส้นสามสี่ศูนย์มาผ่านอะไรวิทยาวิทยาลัยอะไรสตรีอะไรนะใช่ปะ
ลาดลาดมงคล
ลาดมงคล
อ่า
แม่ชอบจริงๆสตรีเนี่ย
<laughs>
ประมาณสองกิโล
อ้าว
ถึงที่เลยถึงที่เลย
เส้นหลักอ้าวก็แสดงว่าถ้ามาจากกรุงเทพก็คือลงมาสองโลก็ถึงเลย
เออ
อ่าโอเค
จากเวสเกตเนี่ยประมาณร้อยสิบกิโลอ่ะอ่าเป็นไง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 
ร้อยสิบกิโลนะร้อยสิบกิโล โอเค จะถ่ายไปไหนแล้วมานี้เดี๋ยวก็ตก
<laughs> นี่นี่เขตของอะไรนะ เขตสาธารณะนี่
อ้าวเสาเขตสาธารณะ
อ่ะ นี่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 มีหลักหมุดด้วยเห็นไหม
อ่าโอเค
เออ ที่เราจะอยู่ตรงนี้นี่นี่นี่แต่ก็นี่เลยนี่นี่เอาง่ายๆนี่นี่นี่ไม้นี่ ชงโค
เออโหชงโคนะต้นชงโค
อ่า เป็นไม้ล้อม ที่ทางสวนเนี่ยเขามี อ่าด้วย
ผมเอามันมันมีเยอะจังเลย
เอ้ามีไม้ล้อมมีไม่ว่าจะเป็น อ่าขูคูนขาว อะไรสตาบันสตาบันไม่ไม่มีเว้ยไม่มี
การละประพฤกษ์
<laughs> ไอหางนกยุง
การละประพฤกษ์
เออกระปะพึก
อ่า
หูกระจงด่าง
อ้าวเดี๋ยวพาไปดูนะต้นตรงนู้น
แล้วมะม่วงอีกหลากหลายชนิด
โอเค ได้
อ่า
เขตเนี่ยเริ่มจากตรงนี้เลย
อ่านี่
งั้นก็แสดงว่าลงมาจากลาดยางประมาณสัก
สามสิบเมตรเอา
เออประมาณสิบยี่สิบเก้าประมาณเนี้ย
อ่ะ
นะ
อ่ะ
โอเคปะ
ง่ายๆเลย แล้วข้างหน้าก็เป็นคลองชลประทาน ไม่ต้องกลัว
อ๋อโอเค
ตอนนี้น้ำในในร่องในสวนเนี่ยมีนะ เอ
ได้เดี๋ยวพาไปดูเลย
อ แต่ในร่องอ่ะมันอาจจะรกๆอ่ะมันมีปลาไง
ใช่แล้วก็มีผักบุ้งด้วย
อ่ะ เออ
นะ อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยก็คือเข้ามาตรงนี้เป็นเขตของเราแล้ว
อ่า
ไอ้รถจอดเนี่ยก็คือเขตแล้ว
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยทั้งนั้นเลยเนี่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 ย
อ่าอ่าอ่าโอเค
อ่าถนนก็สาธารณะเข้าไป
ใช่รอบข้างนี่คือส่วนใหญ่เขาปลูกปลูกต้นมะม่วง
มะม่วงกันเยอะแถวเนี้ย
อุ้ยอะไรตรง พุ่มพุ่มอะไรนะ
เอ้าก็นั่นแหละที่บอกว่าชงโคพวกอะไรเนี่ยไม้
อ๋อ
ไม้ล้อมไงมาขายไม้ล้อมไม้ดอกไม้ประดับนี่เนี่ย
ใช่แถวนี้อุ้ยดูน้ำในลงสวนมะม่วงสิ
เออ
น้ำดีเหรอตรงเนี้ยสุพรรณก็ว่าแรงไม่ใช่เหรอ
เอ้ยนี่นะดี
เหรอ
เออ
โอ้โหทำไมน้ำเต็มเลย
มันยังมีบ่อบาดาลด้วยไง
อ๋
ถ้าน้ำเรายุบอะ
อ
น้ำในคลองชลประทานไม่ปล่อยมาก็สูบน้ำบาดาลไง
จบไม่ต้องง้อ
เข้าร่องไว้
เออ
แล้วก็มีหัวเดือนด้วยเนี่ย กล้วยน้ำว้าเนี่ย
<laughs> หัวปี
หัวปีเหรอ ไม่รู้เห็นมันอยู่เดือนเนี้ย
อืม เออแต่มันเพิ่งมาเดือนนี้ก็ต้องหัวเดือนเนาะไม่เรียกหัวปี
<laughs> เออ
โอ้นี่ต้นสวยเลยอยู่หน้าที่เลย
นี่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 หู
มีอยู่สองต้น
หูกระจงด่างไม่รู้นะเขาเรียกยังไงนะแต่ผมเรียกหูกระจงด่างนะ
ใช่เพราะว่าธรรมดามันจะเป็นสีเขียวใช่ไหมแต่อันนี้คือมันออกสีม่วงเป็นด่าง
อ่า อ่าตอนนี้ไม้ด่างกำลังมาแรงนะ
อันนี้ก็ เออ ใช่
ไม่ว่าจะเป็นแคนตัสไม่ว่าจะเป็นไม้ใบ โอ้โหเยอะแยะ
เออเนี่ยมันเหมือนเขากวางไงก็ไม่รู้นะ
อ่า
อ่าโอเค
นี่มานี่ นี่ตอนนี้ฝน ฝนเริ่มจะตกนะเดี๋ยวเราเอาตะไคร้มาปักไหม
โอ้โหขายปากเป็นพุ่มขนาดนั้นนะ
<laughs> ปักตะไคร้กันโอ้สภาพนี้ไม่น่าปัก
เออ
ปักยังไงก็ตก
ตก <laughs> ยับเลย
เออ ไม่น่าจะบริสุทธิ์นะเราเนี่ย
อ่าโอเคโอ้โหดูวิวก่อน
เออนี่
แถวด้านหน้านั้นอ๋อเขาเอาไม้ล้อมกั้นไว้ด้านหน้าใช่ไหม
อ่าเราไม้ล้อมเลยแล้วเป็นทิวไปเลย
อ่าไม้ล้อมกั้นไว้ด้านหน้า
อันนั้นก็เป็นคูณคูณคูณ
อ่า
อ่าง่ายๆเลยแถวเนี้ยค้ำคูณเลยว่างั้นเถอะ
เออใช่
เออ
มีแต่สิ่ง
เฮ้ยราคาบอกไปยังอ่ะ
ยัง
เอา
เท่าไหร่อ่ะ
สิบสองไร่ในงานเจ็ดสิบสี่ตารางวาทีแรกเจ้าของบอกว่า ห้าจุดเจ็ดเก้า แต่เขาลดแล้ว
เหลือ
ห้าจุดสี่เก้า
โอ้โหลดมาสามล้าน
ไปถึงที่ไหนแล้ว
<laughs> โอเคตามนั้นนะ
เออ
ห้าจุดสี่เก้า ล้านบาท
สามแสนได้ป่ะลดมาสามแสนเนาะ
อ่าประมาณนั้น
เออ
นี่นี่นี่ด้านหน้าก็เป็นมะม่วงใช่ไหม
นี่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  ตอนนี้มันไปไม่ได้มันตัดเดี๋ยวเราเดินนี้ดีกว่า
ใช่ อ่าแต่ว่ามีร่องน้ำเวียนทั่วใช่ไหมเนี่ย
เพราะ อ่ามันเวียนไงคือตรงนู้นมันตัดหัวมันตัด
อ่า ใช่ก็ร่องน้ำนี่นี่ก็ร่องน้ำ
เออ อ่าน้ำมีนี่นี่นี่
มีไหม
มีสิเดี๋ยว
บางคนว่าไม่เชื่อว่าเป็นน้ำจริง
<laughs> ไม่เชื่อใจในไอ้ที่อื่นโดดใช่ไหม <laughs> ว่าแล้ว
<laughs>
ใครอยากให้ที่อื่นโดดน้ำคอมเมนต์เข้ามา
เออมาเลย
เออ อันนี้เป็น แนวสนุกสนานนะไม่ไม่เน้นขายนะ
อ่ะฮะ อย่าไปเครียด
เออ
เออ
ถ้าแต่ถ้าท่านใดสนใจก็เข้ามาดูเออ
ใช่ อยากพามาชมดีกว่าเครียดนะ
อ่า
บางคนโอ้โหดูช่วงกลางดึกก่อนนอนก็อยากให้อารมณ์ดีอยากให้ยิ้มจะได้นอนหลับฝันดี
ใช่
อ่าโอเคเนี่ยนี่ใช่หมดเลยใช่ไหมเนี่ยแผ่นๆอยู่เนี่ย
อ่าใช่หมดที่หมดนี่เลย
โอเคมีมะม่วงแซมด้วยประมาณสักเท่าไหร่อะกี่ไร่อะ
มะม่วงมันประมาณห้าไร่ได้
ประมาณห้าไร่นะ
เออมันไม่ได้แซมเรื่องเงี้ยมันเป็นสวนเลยล่ะ
โอเค อ่าใช่มันจะมีส่วนสวนด้วย
อ่าไม่ว่าจะเป็นน้ำดอกไม้เขียวเสวย อ่ามันหนึ่งเก้าก็มีหน่อยนึงแล้วก็อะไรนะไอ้ ขมิ้นอะไรนะ
แก้วขมิ้น
แก้วขมิ้น
อ่าที่มันกินเปรี้ยวๆที่เขาขายปีกับลูกก็ยี่สิบอ่ะ
เออ
จะไปขายกรุงเทพ <laughs> เออไม่ต้องกรุงเทพอ่ะแถวนี้ก็มี
เนาะ อ่า
ไอ้พวกรถเข็นผลไม้ได้กำไร
เออ
<laughs> เยอะเลย
โลละโลนึงก็ สามสิบสี่สิบบาทไปขายลูกละยี่สิบ
อ๋อได้ปีกเยอะๆเลย
เออแต่ท่านมีแบบ เฮ้ยมีสวนอยู่แล้วเว้ยในกรุงเทพเข้ากรุงเทพ ใส่รถกระบะเราไปเลยไปขายเองเนี่ยอย่างเงี้ยได้ได้ได้เลยละ
เออ นั่นแหละ ใช่
เออ
โอ้ตรงนี้สวยจังเลย
แล้วลมดีนะลมเย็นดีสบายเลย
ใช่ดูต้นไม้ผิว
อ่านี่นี่
ไอ้หญ้านี่คือ โอเคดีมันเหมือนเป็นลานโล่งๆตรงนี้มันมีที่ปลูกบ้านไหมเนี่ยลุง
นี่ตรงนี้ก็ปลูกได้
ตรงนี้ปลูกได้ไหนไหนไหน
นี่เลยนี่ว่างๆนี่
อ๋อ
ขับรถเข้ามาปั๊บ อาจจะถมตรงนี้หน่อยก็ได้
อ่ะให้มันมีเป็นรูปเนินหน่อย
เออแต่เนี่ยเขาแยกคือแยกสวนมะม่วงไม้ล้อมอย่างนี้ไง
อ่าโอเค
เออมันก็เลยดูว่าว่า โอ้โหไม่มีที่จะปลูกบ้านท่าน เอาต้นไม้ออกบ้างก็ได้ หรือจะล้อมขายไปก่อน
ใช่ อ่า
อ่าเอาเอาเรียกเอาอะไรเอาทุนไว้ก่อน
ใช่
<laughs> เออ
แต่ว่าใครอยากได้บ้านสวนนะโอ้โหอันนี้คือปลูกไปแล้วแหละนะ
อ่า
ท่านคือเงินที่ท่านเสียไปเนี่ยมันคือมันเหมือนมันซื้อเวลามาแล้วซื้อระบบซื้ออะไรมาแล้ว
กว่าจะได้เนี่ยสี่ห้าปีเนี่ยคิดดู
ใช่ก็คือ
เราไม่ต้องมานับหนึ่งไง
ใช่
เออ
ถ้าท่านมีตังค์ท่านก็คงรู้แล้วว่าสิ่งที่เอาคืนมาไม่ได้เอาอะไรมาไม่ได้คือเวลา
อ่ะ
นะเวลาเนี่ยซื้อเวลาเนี่ยคือค่อนข้างคุ้ม
อันนี้เราแถมให้เลยนะ
โอ้อันนี้เป็นบ้านสไตล์
<laughs> modern modern
อ่า modern
เออ
เดินนู่นเดินนี่เดินนั่น
<laughs>
<laughs> อ้าว
เออเอาไว้เวลาพักผ่อนเวลาเอ้ยมาดูสวนเว้ย จะตัดหญ้าตรงไหนดีเอาร้อนๆเว้ยไม่นั่งในร่มแล้วเดี๋ยวมานอนเอ็นหลังขึ้นหน่อยปวดหลังจังอ่ะ
เออโอเค
ตอนเนี้ย ที่แรกเลยมีคนมาจอง
อ่ะ
จองแล้วก็ลดราคามาตามราคาที่เนี่ย ห้าจุดสี่เก้า เนี่ยเอา พอข้ามวันเนี่ย นัดวันโอนแล้วไม่มาซะอย่างนั้นเนี่ยอ้าว
เออเจ้าของเขาก็นัดถ่ายถอนทัดนัดเจ้าหนี้มาครบเลย
อ่า
โอ้โหวันนั้นก็
แล้วแล้วแล้วแถม ไปกู้เข้ามาไปถ่ายออกมาอีก
อ่าเป็นหนี้เพิ่มอีก
เป็นหนี้สองเด้งเออ
โอ้โห นะ
อ้าวน้ำตาไหล
ใช่ก็ท่านใดที่
เจ้าของ
อยากจะอุ้ยเห็นแปลงแล้วรีบจองอย่าเพิ่งมาดูก่อนใช่ไหม
เออ มาดูก่อนมามาสัมผัสดินมา
เออ
มานี่
โอ้ยมันต้องอย่างนั้นนี่มันต้องอย่างนี้
<laughs> มาคุย นี่
เขาจ้างมาเท่าไหร่
เอานี่จะให้ดู
อ้าวยังไง
มันคือปุ๋ยชั้นดี
ใช่พอเวลาใบมันแตกมันร่วงลงมาใช่ไหม
อ่าเนี่ย มันหมักหมักหมมไว้เป็นปุ๋ย
ใช่เนี่ยถ้าเราขยันขยันหน่อยก็กุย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 เข้าไป
เออ อ่า
อ่านั่นแหละแต่
ค่อยๆทำวันละนิดดิ
ใช่
ทำวันละนิดจิตแจ่มใส
ว่า นั่นแหละโอ้แต่เนี่ยต้นเนี่ยคือมันสวยไง
อ่านี่
เนี่ยเขาดูแลดีนะ
มาดูดอกมาดูดอก
ไหนไหนไหน
นี่ได้ดอกได้ดอก
ไหนไหนไหน
ใครได้แปลงนี้ไปรับรองได้ดอกกินดอกได้
เฮ้ยไม่ต้องฝากตังก็ได้ดอก
<laughs> นี่เขาเรียกคุณเลย
คุณขาว
เออบางคนเรียกคุณเจ็ดสี
อะไร
เออมันดูดิมันมีชมพูมีส้มมีเหลืองมีขาว
อุ้ย
แล้วแต่เขาจะเรียก
สวยแต่ว่าไอ้กรมทางหลวงเขาก็ไปปลูกตรงเกาะกลางอยู่นะ
อ่า
อ่าสวย
เกาะ
เวลาออกดอกกันมาน่ะสวย
เกาะกลางวันนั้นไม่รู้ใครเอามอเตอร์ไซค์ไปปลูกไปดิคันหนึ่ง
ไม่ใช่อันนั้นมัน
อุบัติเหตุ
<laughs> เออมันประเทศ
เอ้า มันคือมันมันเมาอะไรวะเนี่ยมันขี่ขึ้นไปบนเกาะกลางทำไมอ่ะ
เออ
แต่ดีไม่เป็นไรเออปลอดภัยทั้งหมด
อ่าโอเค
หรือเขาจะกลับรถก็ไม่รู้ เออโอ้นี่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 ไอ้หลานยศนี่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 
ไหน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  โอ้ยมีพืชผักสวนครัวด้วย
อ้าวมะนาวดูมะนาว
โอ้ลูกดกกว่านี้ก็มีอีกไหมเนี่ย
<laughs> นี่นะ
บางโอ้โห
ทุกกิ่งทุกตอน
ไม่รู้ว่าจะแซมที่ไหนแล้วลูกอือ
<laughs>
คุณผู้ชมเฮ้ย
มะนาวกำลังแพงตอนนี้
ใช่
เออ
โอ้โหดูดูดู
อ่ะต้นหนึ่งอย่างน้อยๆเลยมีถึง สี่พัน บาทอ่ะ เอานะ
<laughs> ใช่
ได้ป่ะ
ใช่
เออแล้วมันมีตั้งกี่ต้นเนี่ยตกตกสามสิบกว่าต้นมั้งเนี่ย
โอ้เป็นแถวเลยยาวไปเลย
เป็นแถว อันนี้เก็บลูกขายอย่างเดียวไม่ได้พอไม่พอซะแล้วไม่พอซะแล้ว
ใช่
ตอนกิ่งดิ
เออให้มันผุดให้มัน
เออ กิ่งละสามสิบสี่สิบอ้าวท่านท่านท่านแบบเอ้ยขายให้พวกพวกกันไว้เอากิ่งละยี่สิบห้าสะอ่าเนี่ยเนี่ย
ใช่ ใช่อยู่ที่อยู่ที่เราจัดสรรเลย
สบายสบาย เออ
นะ
หรือจะขยายอ่ะขยายช่องว่างเนี่ย อ้าวตอนมะมะนาวมาลงเอามะกรูดมาลงเอาส้มโอมาลง
อ๋อ มันยังมีพื้นที่เหลือให้เราปลูกได้อีกใช่ไหม
อ่า ไม่พอใจไม้ไม้ล้อมละขุดไม้ล้อมขายไปส่วนหนึ่ง ขนุนมาลง
อ๋อ
พุทรามาลง
โอ้โห อะไรอีก
ฝรั่งมาลง
เออมาอีก
นิโกมาลง
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่ฝรั่งกับนิโกนั่นนะ
เออไม่ใช่ไม่ใช่คนคนละหลังกัน <laughs> อ่าร่องเนี้ยสวยสวย
อ๋อ <laughs> ไม่ใช่ชาวต่างชาติ
นะ ที่มันเห็นเป็นร่องๆเนี่ยมันเป็นร่องน้ำ
อ่ะลองน้ำสิ
นะ ร่องน้ำร่องน้ำร่องน้ำ
มันมีน้ำ แต่ว่าเขาเอาผักบุ้งแมวขึ้นเพราะว่ามันมีปลา
ใช่มันเป็นอาหารเป็นธรรมชาติ
อ่า อ่า
นะ อ่านี่นี่นี่ให้ดู
นี่ มะพร้าวน้ำหอมก็มีกล้วยน้ำกล้วยหอมก็มีกล้วยน้ำว้าก็มา
โหพาไปชมเลย
โอ้โห มันมีอะไรนักหนาเนี่ย
เขาปลูกแซมมาเยอะมากนะคุณผู้ชมดูได้
อันนี้ อันนี้กล้วยไข่กล้วยไข่
ตกลงจะเป็นกล้วยหรือเป็นไข่
<laughs> กล้วยไข่กำแพงเพชรไม่ใช่แล้ว
อืม
กล้วยไข่สามชุกนี่นะ
อุ้ยนู่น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 มันมีหัวปี
เออโอ้โหหัวเรืออะไรเนี่ย
หัวเบลเลอร์เลย
เออ อันนี้นี่นี่
กล้วยก็มีอะไรก็มี
บรรยากาศ หาดูยากติดท้องนาด้วย
ยังไง ยังไงนี่
เออ
ไปพาไปชม
นี่โอ้โหชุมชนนู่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 นเห็นไหม นู่นก็ไปถนนอีกเส้นหนึ่ง
อ๋อ นึกว่ามันจะเป็นที่รกๆล้างๆหน่อย
ไม่ใช่เลยแถวนี้ก็ทำนา
อ๋อนึกว่ามีแต่สวน
อ่ะถ้าหน้าทำนานะเนี่ยตอนนี้ข้าวมันก็เริ่มจะออกรวงแล้วตั้งท้องออกรวงแล้วนี่เป็นไงดูลมดูลม
โอ้โหมุดเข้าไปมุดเข้าไปคุณผู้ชมมุดเข้าไป
โอ้โห มันจะมุดมุดตะไปทำไมอ่ะ
<laughs> ไอ้ตากล้องคนนี้มันยังไงเนี่ยเออ
เออ ชอบจริงๆลืมๆรูๆเนี่ย เห็นไหม
นี่นะ
ของเราจะเป็นแนวนี้เลยนะแนวแนวนานี่เลยเนี่ยอ่าอ่าอ่าประมาณนี้ประมาณนี้
อ่าอ่าอ่า อ่าประมาณนี้
ขนาดก็ของนี้หน่อยหนึ่งของเรานิดนึงเนี่ยแบ่งแบ่งกันไปแบ่งแบ่งกันไป
อ่าใช่ ยิงตรงไป
อ่า
แล้วมันจะมีจุดไหนนะ
มันคือเป็นสี่เหลี่ยมนะ หน้าด้านหน้าเนี่ยประมาณร้อยสิบห้าเมตร
อ่า
ลึกเข้าไปในประมาณสัก ร้อยเก้าสิบกว่าเมตร
อ่าฮะ มันมีหักเพิ่มอยู่ตรงข้างหลังหน่อย
อ่ะนิดเดียวนิดเดียว
นิดหน่อย
อ่า
นะตรงเขตกำแพงตรงนั้นน่ะ
อ่า
นะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปเดินทางนี้ดีกว่าเพราะทางนี้เดี๋ยว
ใช่แล้วดูวิวดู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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนิดนึงนี่ ที่เราออกที่เราเข้ามาจากสามสี่ศูนย์ใช่ไหม
อ่ะ
นั่นแหละที่เสาไฟเรียงๆอ่ะ
อ่า
นิดเดียวนะนิดเดียวเข้ามาจากตรงนั้นเลยตลาดสามชุกเท่าไหร่อ่ะ
แปดกิโล
แปดกิโลเท่านั้นเอง
อ่าตลาดร้อยปีสามชุกนะ
อ้าวบ้านสวนก็ไม่ห่างตลาดมันอยู่ในชุมชน
เออ
เออมีตลาดขึ้นชื่อของสุพรรณอีก
มะม่วงออกมะนาวออกเก็บไปขายตลาดร้อยปีสามชุกก็ได้
เออหรือว่าท่านไม่อยากเหนื่อยก็หาคนมาเฝ้านะจ้างคนมา
เออ อ่ะ
ท่านท่านก็ลงลงเงิน ให้คนอื่นลงแรง
อ่า
อ้าวจบ นะ ใช้เงินทำงาน
หาคนที่ไว้ใจหน่อยเนาะมาตัดถางหญ้ามาดูแลสวนมาปรับปรุงโอ้โห สบายสบายอ่ะ
ใช่มีพื้นที่ให้เราเล่นอีกเยอะ
โอ้โห
นะ ไหนยังไง
นี่ผัก นี่ผักบุ้งนี่
ยังไง
นี่ ผักบุ้งเนี่ยกินตำส้มโหเจ๋วอ่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวไปเมื่อกี้เนี้ย
นี่คนหรือเต่าเนี่ย กินได้หมดเลย
มันอยากกระต่ายอ่ะ
<laughs> อ่ะลองลองชมดูสักสักล่องหนึ่งนะ
อ่ะลองนี้ดีกว่า
อ่าโอเคไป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  พาพาดูสักล่องพาดูสักล่องหนึ่ง
ทีแรกเจ้าของก็ตัดหญ้าซะเตียนเลยพอฝนตกมาพักหนึ่งเอาแล้วเขียวมาอีกแล้ว
<laughs> มีอะไรท่านทำอีกเยอะนะบอกตรงนะเป็นบ้านสวนนะ
เออ ใช่
ใช่บางคนอยากมาพักต่างจังหวัดนะ
อ่า
กลัวไม่มีอะไรทำโอ้โหมาเลยนะ
อันเนี้ยเขาขยายให้มันกว้างเพราะว่าหนึ่ง ไม้ล้อมใช่ไหมเขาต้องรถหกล้อมาใส่
อ่า อ่าใช่ใช่ใช่
ยกเหียบยกเหียบยกขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถบรรทุกออกไปขาย
ถูกต้องเพื่อรถมาด้วยเอาไว้ยกนะ
อืม
อ่ายกล้อหรือว่ายกรถ
ยกยกต้นไม้ขึ้นรถ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ไม่
นี่ต้นหางนกยุง คูณ
เอางี้ดีกว่า
โอ้มี ฮะ
ไอ้หลานยศ เอาขายเปเนี้ย
ขายเปเท่าไหร่
ห้าห้าจุดสี่เก้าล้านเอาสวนไปเลย
มันใช้ได้ไหมเนี่ย
เอ้า
ต้องลอง
เฮ้ยมันจะขาดไหมเนี่ย
ต้องลอง
เฮ้ยได้เนี่ยโห เดี๋ยวเกาะกิ่งไว้ก่อน
อ่าฮะ
ฮะ โอ้โธ่ แต่ถ้าขาดมันจะหานะบ๊อบลงไปเดียวนะ
อืมไม่ต้องจับของจริงไม่ต้องจับ <laughs> อ่ะไหนลองนั่งสรุปให้หน่อยอีกนิด
อ๋อไม่ต้องจับ สิบสองไร่หนึ่งงานเจ็ดสิบสี่ตารางวา
อ่า
เริ่มจะร้อนแล้วเฮ้ย
อ้าวนี่นั่งเย็นๆนะเนี่ย
ห้าจุดสี่เก้าล้าน ไม่ต้องต่อนะไม่ต้องต่อ
ใช่
เออ
แล้วก็ไม่ต้องโอนจองก่อน
ไม่โอนนี่
เอามาดูก่อน
มาดูกันก่อน
ไม่รับแล้วไม่รับแล้ว <laughs> มาดูก่อนมาดูก่อน
เออ ชอบก็ว่ากันไป
ใช่
อันนี้ก็กินได้นะเนี่ยเนี่ยผักงั้นเนี่ย
อ่าฮะ
เขาเรียกต้นกันจอง
อะไรอ
อ่ากินได้
อ๋อ
โอ้จิ้มน้ำพริกเนี่ยแจ๋วเลยนี่
อ่า
เนี่ย
ถ้าหล่นอ่ะมันจะฮานะ
หล่นมันจะหามันมีน้ำนี่
<laughs>
ฮะ
โอ้มันฝักมันอวบๆเลยนะ
เนี่ย
โอ้โหกินได้หมดเลย
กินได้หมด คืออันเนี้ยมดเริ่มกัดแล้วนะ
อ่ากินมด
อืม ของทุกอย่างเขาไม่ได้ใช้ยา อะไรเขาเรียกอะไรสารพิษ
อ่าใช้แต่พวกออร์แกนิกออร์แกนิก
อืมอืม
ใช้แต่อินทรีย์
เป็นน้ำหมักชีวภาพเป็นขี้วัวขี้ไก่
อ่า
ได้หมด
โอเคนี่ ประมาณนี้เลย
อ่า
นะ
เดินเดินถึงไหมเนี่ยถึงนี่เนาะ
อ่า สึงอยู่
เดินให้ถึงท้ายไปเลย
ไป
ให้รู้ว่าเออขอบเขตมันอยู่ไหน
ไปเรื่อยๆเลยอ่ะให้ดูเลยต้นไม้ ต้นไม้เนี่ยมันอายุประมาณสักกี่ปีอ่ะลุง
อย่างขุนขาวเนี่ยประมาณสองปี
อ่า
อ่าแต่มันก็ ล้อมได้แล้วแต่ว่ามันก็ยังไม่ไม่สวยเท่าไหร่
ใช
สัก่สามปีสี่ปี
อ๋อ
อ่าให้ไปปลูกที่ที่รีสอร์ทที่ฟาร์มอะไรเงี้ยที่บ้านใครจัดสรรอะไรปลูกปุ๊บเป็นร่มเงาได้เลยไง
ใช่ ใช่เพราะว่าเจ้าของที่เขาก็ทำอยู่นะ
อ่า
ถ้าเรามีไอเดียอะไรก็ไหนลองโพสต์ลงเฟซบ้างลองโฆษณาลองอะไร
อ่า
ดูคนแนะนำเขาจะได้มา เป็นเรื่องเป็นราวอ่ะซื้อขายได้
ใช่
นะ ถ้าตั้งถ้าต้นถ้าต้นประมาณนี้มันเท่าไหร่เนี่ยประมาณเท่าไหร่เนี่ยกุนขาวประมาณเนี้ย
อย่างนี้ก็ตกประมาณสัก แล้วแต่นะแล้วแต่ความพอใจของคนซื้อและคนขายอ่ะอยู่ดีๆก็ประมาณสักสามพันขึ้น
อ่า อ่าสามพันขึ้น
สามพันสี่พัน
แต่ถ้าต้นที่มันมีทรงดี
อ่ะ
อ่ะ
รูปทรงสวยๆ
อันนี้อีกเรื่องนะ
เอ็นเอียงมั่งอะไรมั่งเงี้ย
อ่า
อ่า
ที่มันดูมีอะไรดูมีแขนงดูมีอะไร
อ่า
ไออีกราคาหนึ่ง อ่าอยู่ที่เราตัดแต่ง
บางคน เออบางคนอ่ะอยากได้ต้นไม้เอ็นเอ็นไปปลูก ริมริมน้ำตกริมสระอ่ะอย่างงู้นก็ราคาจะอีกอย่างหนึ่งอย่างเงี้ยสมมตินะ
อ่า ใช่ใช่ใช่นั่นไหนเอ็นเอียงอ่ะ
อ่าเนี่ย
อีกราคาหนึ่งโอเค
มันเป็นธรรมชาติเขาสร้างมาแบบนี้
ใช่ โอ้หนูน้ำ
ไม่ใช่ว่า ใครต้องการไม้เอ็นเอียงจะไปดึงให้มันหักไปดึงให้มัน เบี้ยวไม่ใช่นะ มันตามธรรมชาติของมัน
อ่ะ ใช่น้ำระหว่างร่องเนี่ยก็ประมาณเนี้ย
อ่า
นะอยากให้ทุกท่านมาดู
มันก็ยุบลงไปกว่านี้มั่งหรืออาจจะเพิ่มกว่านี้มั่ง
ใช่
ต้องดูฝนแล้วก็ต้องดูการเอาใจใส่ของ อ่าผู้ที่อยู่ด้วย
โอเค ไปโอ้โหไกลเหมือนกันนะเนี่ย
ดินเก็บน้ำอยู่นะ
ใช่ดินอะไร
ไปเป็นดินร่วนดินร่วนร่วนนี่เนี้ย
โอ้นึกว่าดินประสิวเห็นขาว
ไม่ใช่ เนี่ยเห็นไหมเนี่ย มันดินแบบดินท้องนาเก่าๆเนี่ยเห็นไหม
ๆอ๋อสีดำด้วยเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหม
อ่า อ่า
มันกินได้นะ
มันไม่เอาอะ <laughs> อะไรก็จะให้ลุงกินคนเดียว นี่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 การต่อยอดของเขาไม่ได้ต่อยอดนะเขาเรียกตอนตอน
<laughs> อ่าเนี่ยเนี่ย
เห็นไหมนวดนวด เออ ต้นหนึ่งต้นหนึ่งสมมติต้นหนึ่งอ่ะต้นเนี้ยห้าพันละเฮ้ย
นี่ อ่ะฮะ
เราจะทำห้าพันยังไงเป็นห้าแสนวะ
อุ้ย
ตอนดิครับตอนขยายพันธุ์ขยายออกไป
ใช่ แต่งเรานะเรื่องวันนี้มันเป็นศิลปะเหมือนกันนะ
อ่า
อ่าไม่ใช่ว่าเราปลูกโตรอเวลาสองปีตัดขายก็ไม่ใช่นะมันมีอีกหลายวิธี
ไม่ใช่ อ่า
นะ อ่านี่นี่
คือง่ายๆต้นหนึ่งอะเห็นเงิน
อ่าเห็นเงินเลย
อ่ะ ตอนนี้เราเดินอยู่ในสวนไม้ล้อมนะ มะม่วงจะอยู่ริมนู้นประมาณห้าไร่อ่ะ
อ๋อมะม่วงฝั่งนู้น
อ่าคนละโซนกัน
โอเคมะม่วงอยู่สุดริมนู้นเลยปะ
อ่า
โอเคแล้วทางด้านข้างก็เป็นทางสาธารณะอีกแล้วก็
ฐานะเป็นไอ เรียกอะไรลำรางลำรางเข้าไป
อ่าแล้ว
คือจะเป็นคลองก็ไม่ใช่เป็นแบบคลองไส้ไก่อะ
อ่าประมาณนั้นให้น้ำมันไหลผ่านไปได้
อ่า ผ่านไปข้างในเขาใช้น้ำด้วย
โอเคโอ้อยากเห็นข้างหลังแล้วมันเป็นยังไง
ข้างหลังก็ทำนาทำสวนเหมือนกันนะ
เหรอ
เออ
โอ้ เนี่ยก็มีไหมต้นเล็กๆน้อยๆเนี่ยอะไรที่ขุดขายไปแล้วก็เอามาแซมใหม่
เนี่ย ใช่
เพราะว่าเอ่อต้นไม้มันก็เลยจะอายุไม่เท่ากันนะเดี๋ยวคุณผู้ชมงงเฮ้ยต้นนี้เล็กไอ้ต้นนี้ใหญ่เอ้ยยังไงอ่ะลุง
ไม่เท่ากันดิ เอาก็เอาไม้ใหญ่เขาไปแล้วสักสามปีเขาขุดขายไปแล้ว
ใช่
เอาต้นเล็กที่ตอนเมื่อกี้เนี่ยเอามาลงไว้ก่อน
ใช่เขาก็แซมไปเรื่อย
รอปีสองปีก็ขายอย่างเงี้ย
ใช่ เนี่ยเนี่ยแบบนี้ว่างๆเนี่ยก็เอาได้
เอาได้ดิเนี่ย
ใช่
มาดียังใกล้ เขาก็ทำเกี่ยวกับอ่าแบตเทิลชีตพวกอะไรเงี้ย
อ่าไม่มีกรีน
อ่า
ว่ากันตรงๆ โอเค โอ้เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย
เหนื่อยที่เหงื่อเริ่มเข้าตาเลยเนี่ย ต้องเช็ดหนาหน่อย
<laughs> อ่ะได้
<laughs> อากาศมันก็ดูจะร้อนเมื่อคืนนี้
โอ้โห
แถวแถวบ้านผมอยุธยาก็ครึ้มๆมาฝนตกมาประมาณสัก ยี่สิบกว่าเมตรได้อะ
ยี่สิบกว่าเมตร
เออ
โอ้โหนับได้เลยเหรอ
มันจะตกทำไมก็แปบแปบหายไปแล้ว
<laughs>
โอ้ เอ้าข้ามไม่ได้อีกไอ้หลาน <laughs> มันต้องเดินคันนู้น
โอ้ยทีแรกว่าจะข้ามซะหน่อยนะ
เอออ่ะ
อ๋อเราจำคันผิดอ่านั่นน่ะ
เดี๋ยวเราส่งท่านผู้ชมตรงนี้ก็ได้เนาะ
ได้ตรงนี้ก็เห็นเหมือนกัน
เอาเลยลมๆ อ่า
นะ เนี่ยด้านหลังก็จะเป็นเขาถ่ายไว้
ที่ อ่าเขาทำไม่ได้ไงข้าวโพดเนี่ยมาก่อนเนี้ย
อ่า
ข้าวโพดแล้วก็ผัก
ใช่
ผักแบบว่าปลอดสารพิษน่ะ
แล้วก็ปลูกต้นกล้วยเป็นรั้วไว้
อ่า
นะ
ผักคะน้ากวางตุ้งเขาก็แบบเนี่ยเก็บไปหมดแล้วตอนเนี้ย
อ้าวนี่
รอใหม่รอพักดินแล้วก็ทำใหม่
อ่ะโอ้ยวิวนี้สวยเลยมีต้นคูนขาวมีต้นอะไร
โอ้โหสวยดิ เย็นเออเย็นสบายได้เลยเว้ยดูไม้ครับ โอ้สุดยอดจริงอ่ะ
อืม ใช้ได้เลย
ฝากไว้ด้วย
อ่ะ
สิบสองไร่หนึ่งงานเจ็ดสิบสี่ตารางวา อำเภอสามชุกจังหวัด สุพรรณบุรี ห่างจากสุพรรณเนี่ยตัวเมืองสุพรรณเลยเนี่ย ประมาณสามสิบห้ากิโลเอง
อ่ะ
อ่าเวสเกต หนึ่งร้อยสิบกิโล
ใช่
ตลาดร้อยปีสามชุกแปดกิโล
ใช่ถูกต้อง
อ่า ถ้าท่านใดว่าง อ่าอยากจะเข้ามาชม เข้ามาสัมผัสกับบรรยากาศแบบ สวนสวน
อ่า
มีนาหน่อยๆอย่างเงี้ยนาก็ของเพื่อนบ้านแล้วก็อาศัยดูได้เขาไม่เก็บตังค์
ใช่ดูลมเนี่ยโอ้โห
<laughs> ฝากก็ด้วย ห้าล้านสี่แสนเก้าหมื่นแต่ให้ท่านมาดูก่อนเราไม่ได้ขายตอนนี้ให้ท่านมาดูก่อนท่านถูกใจก็คุยกับเจ้าของ
อ่า
ว่ากันไป
โอเค
อ่า
วันนี้ส่งเท่านี้แหละยี่สิบนาทีแล้วเขาคงเพลินแล้วแหละ
เออ เขาคงจะเบื่อแล้ว
อ่า
ถ้าเบื่อช่อง บอยเศรษฐีนาคราชดูช่องอื่นก่อน
อ่าโอเค
ถ้าคิดถึงก็เข้ามาดูช่องบอยเศรษฐีนาคราชมีทั้งความสุขสนุกสนานความเพลิดเพลินความเฮฮาบ้าบ้าบอกับทิศอึ่งนำดีและไก่หลานยศ
อ่า โอเค
คนตะเซอร์สำหรับวันนี้ไปแล้ว
บ๊ายบาย
ไปอาบน้ำก่อนสวัสดีครับ